ขอบดินได้อหาบ่ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ญาติธรรมที่มาจาก
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนเอ่ย
แถวบ้านโลก
มาจากบ้านดุกจ้า
มาจากบ้านหลุบเนาะ
บ้านโลกกาฬสินธุ์นี่ล่ะ
โอ้ไปยังไงมายังไงได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่คะ
โอ้โอ้ บอกว่าเป็นแค่
<laughs> เบาเล้าก็ได้ค่ะเบาเล้าก็ได้แม่
กับเพื่อนชวนมากับว่า
แม่มาแตะบ้านหลุบเนาะอันเดินทางได้อันเดินไกลเป็นไดจ้ะไกลเป็นได
เออ หลานชวนมา บ่ไกลบ่ไกลปานใดหรอกจ้า
อยู่สิบนาที
อืมไม่บ่ไกลเนาะอันนี้มาครั้งแรกแมันบ่ค่ะเพิ่งรู้จัก
จ้า มาเที่ยวที่สามแล้วได้จ้าเนี่ย
อืมมาเที่ยวที่สามเนาะ
เออพอบามาส่งเพิ่นแล้วก็มารับเพิ่นหมด
จ้ะโอ้อนุโมทนาสาธุสำนีก็ได้หลายแล้วเนาะสาธุสาธุ
จ้า จ้าจ้า มาส่งมาส่งคุณยายแล้วก็มาหาคุณยายตอนมื้ออื่นนะจ้า
เราอัน จ้ะไอ้มาปฏิบัติหมองนี้เป็นจังไดเนาะพระอาจารย์สอนดีบ่จ้ะ
พระอาจารย์รู้ขยันจ้าขยันพระอาจารย์สอนดีบ่
โอ้พระอาจารย์ขยัน
สอนดีขยันสอนดีค่ะ
เออ
เข้าใจด้วยจ้า
เข้าใจหลายเนาะเกิดสภาวะ
คือว่านางอยู่ตรงนี้นางอยู่ตรงนี้ก็ จิตนี่สิบ่ไปไสได้จ้าเงียบส้งัดดี
โอ โอ้อนุโมทนาสาธุแสดงว่าได้สภาวะหลายเนาะ
จ้า จ้า
ก่อนหน้านี้คุณแม่เคยปฏิบัติอยู่ไสมาก่อนบ่ค่ะ
เคยไปอุบลเคยไปศรีสะเกษจ้า
อืม โอ้เพิ่นพาสอนแนวใดจ้ะ
แต่ว่าแต่ว่าบ่นิ่งปานนี้จ้า
โอ้ อันนี้อันนี้คือครูครูบาอาจารย์สอนดีเลยนิ่งอ๋อก็คือได้สภาวะ
จ้า เพิ่นก็สอนดีคือกันแต่ว่าทั้งคุณเพิ่นค้นหลาย
จ้ะ
มันมันไม่บ่เป็นส่วนโตคือจังซี่อันนี้เพิ่นโตต่อโตเนาะใกล้ๆกัน
อืม ค่ะ แมนแมนแมน
เข้าใจ ทั้งคุณมันญาติธรรมเป็นพันเนาะ
โอ้
แต่ที่ฮอดเฮาอยู่ที่โลพุ่นแหม
จ้า <laughs> จ้ะ
ก็บ่เข้าใจปานใดก็บ่สงบคือตรงนี้จ้า
โอ้ จ้ะ
ญาติธรรมผู้ใดสนใจมาได้จ้า
แล้ว โอ้สาธุสาธุมาด้วยจ้าเอา
เขตห้ามล่าสัตว์
อ้าย
อืม
เขตคนอื่นของเขตห้ามล่า
อ้ายคือได้มาเนาะ
โอ้ยมีอัน
<laughs> วัด
สะพานบุญเพิ่นไปสวนมา
โอ้สะพานบุญบุญจวนมาเนาะ
บ่มีเหตุบังเอิญหรอกในโลกนี้
จ้า
มีบุญสัมพันธ์จึงได้มาเนาะมีไง
อ้ายปฏิบัติมาฮอดอันจักมือแล้วจ้ะ
มื้อที่เจ็ดแล้วเนี่ย
โอ้สาธุสาธุมือที่เจ็ดแล้วมื้ออื่นก็ออกมาค่ะมื้ออื่นกับวันที่แปด
มื้อที่เจ็ดแล้ว เลื่อนก็ออกจากศีลแล้ว
มื้ออื่นก็ออกจากศีลแล้วโห
กลับมาเด้อญาติธรรมทั้งหลาย
ดูหน้าตาผ่องใสมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมหน้าตาคนอิ่มบุญ
อิ่มบุญอิ่มบุญอิ่มบุญ
นะการ
มาซอยเพิ่น
ผู้ใดจิตใจจิตใจคุณมัวก็
การการทำบุญนี่ต้อง
อืม
มาได้จ้า
อืม
จ้า
เออ
สังเกตดูหน้าตาแม่แม่พี่พี่ๆแต่ละคนนะคะแบบว่าโอ้หน้าตาอิ่มบุญมากเลย เอ่อก็อ่าอยากจะเชิญชวนทางบ้านยังไงบ้างคะพี่พี่ชื่ออะไรนะคะ
เออไทบ้านก็เอิ้นกี้นี่แหละ
อ๋อ
ไอ้กี้ไอ้กี้นี่แหละอยู่บ้านหลวง
ไอกี้เนาะโอ้อยู่อยู่บ้านหลุมเนาะจ้า
กาฬสินธุ์เฮานี่แหละ เป็นสร้างเก่งเสียงสิเก่ง
จ้า
ซุมื้อนี่ก็เอาเครื่องมาซอยวัด
จ้า
จากไปหมอลำเนาะ
อื
ก็เลยเข้ามาซอยศาสนา
ม ค่ะ การการทำบุญนี่ต้องเสียเงินเสมอไปปะคะ
บ่บ่บ่จำเป็นเลย
บ่ได้เสียเงินเลยจ้า
บ่ได้เสียเนาะ
บ่จำเป็นเลย
มาตรงนี้บ่ได้เสียเงินจากบาทเขาก็กินฟรีจ้า
เอาเลย โอ้สาธุ
ก็
สะดวกสบายบ่ค่ะ
เชิญชวนญาติธรรมเนาะ
จ้า
ที่พักอาศัยแล้วก็อาหารการกินโอเคบ่คะ
สสบายมากเลย
มีหยังต้องอ่าแก้ไขเพิ่มเติมจะได้เอาไปปรับปรุงนะคะบ่มีเนาะ
บ่มีเลยจ้า บ่มีเลยจ้า
ถ้าผู้ใดสิมาให้เพิ่นเอาหยังมาแหน่คะ
เอามุ้งเอาผ้าห่มเท่าไหร่จ้ะ
เอามง จ้ะมันก็มียุงหลายนิดนึงเนาะก็
แม่น
ทั้งหลายเป็นป่า
เตรียมอ่าอุปกรณ์กัน
อาหารกิน
เป็นป่า
ยุงมันเป็นป่า
เฮามื้อนี้ละหาอยากมา
อาการร่มรื่นบ่ค่ะ
เดินดีค่ะ
อ่าประทับใจหมองหลายๆสุดเนาะ
อืม
คุณแล้วประทับใจมองเพิ่นอันนั่งปฏิบัติเพิ่นแล้ว
แถวเขื่อน โอ้หมองนั่งปฏิบัติเนาะจ้ะ
ติดเขื่อนอากาศดี
ติดเทียนอากาศเย็น
อืม
จ้ะ
เฮ็ดก็มีได้จ้ะ
โอ้
เฮ็ดก็ออก
มีเห็นอันนี้อันนี้เลยสิกลายเป็นแบบว่าอันจุดสนใจเลยเป็นว่าจ้ะจุดสนใจเฮ็ดมากก็ปฏิบัติธรรมเนาะ
อืม
เออ
อ่าก็คือว่าเพิ่นบ่ได้เน้นให้เฮาไปขอพร
แม
อ่าหรือ่ว่าไปพึ่งอ่าวัตถุมงคลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็คือให้เฮา
น ใช่ ปฏิบัติอย่างเดียวจ้ะ
ปฏิบัติเองด้วยตนเองแล้วก็เกิดผลด้วยตนเองเนาะเพื่อเพื่อให้เฮาพ้นทุกข์
เพื่อเออเผยเผยแผ่
ตายอย่างมีสติการเตรียมตัวตาย
พระศาสนา อ่า
เนาะ อ่ะโอเคมีอะไรจะฝากถึงผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไหมคะก่อนที่จะ จาก
อ่าผู้ใดอยากมาก็เชิญเด้อครับ
อยู่แถวใดนออยู่แถวใดนอ
ติดต่อ เอ่อ อันนี้อุทยานเนาะอุทยานโมกขธรรมอยู่เขื่อนลำปาวเขานี่ล่ะ
อยู่แถวเขื่อนมั้คะ จ้ะ
บ้านไหนเขาทาง
บ้านโนนศาลา
ทางทางไป
เขา
บ้านโนนศาลา
เออ
ตำบลภูดิน
อืม ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะ
ติดเขื่อนลำปาวนี่ล่ะติดตรงข้ามกับสวนสะออน
ค่ะถ้าเกิดถ้า search ใน Google จะเห็นมั้คะ
เห็นครับเห็นเห็น
พิมพ์คำว่าจังใดคะ
อุทยานโมกขธรรม
โอ้ค่ะเรามี Facebook เนาะ
ก็ได้สังเกต
มีเฟซบุ๊กมีเฟซแล้วก็
มี Facebook มี YouTube มี TikTok
สังเกตธงเหลืองๆกับเขตห้ามล่าสัตว์
อืม คือคือว่าตรงนี้มันเกิดทางเขามันก็บ่ค่อยชัดเจนเนาะค่ะเพราะว่า
อ่ายังบ่ทันมีป้าย
เป็น
อ่า
มีหยัง
เป็นปูนน้อยๆกับข้ามฆ่าสัตว์
มันบ่ทันมีป้าย ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเอ่อคือตรงนี้ก็ยังทันได้เปิดเป็นทางการปานใดเนาะก็คือว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดที่สนใจอยากจะมาปฏิบัติก็คือสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางใดคะอ้าย
หลง
มี Facebook แล้วก็มีเพจแล้วก็มี TikTok ติดต่อน้องตุ๊กก็ได้
ค่ะ ค่ะติดต่อน้อง
พระอาจารย์เพิ่นซื้อไง
อ่า พระอาจารย์นิกร
ชื่อพระอาจารย์นิกรธีระปัญโยค่ะ
จ้า
สามารถติดต่อได้ที่อ่า
ที่พระอาจารย์โดยตรงเลยก็ได้
Facebook นะคะ ชื่ออุทยานโมกขธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์หนึ่ง TikTok เอ่อทุกแค่ไหนอย่าทิ้งธรรม อีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok ช่องธีระปัญโยในวงเล็บภิกขุในดอก หรือ YouTube พระในดอกนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือจองหรือว่าอยากจะเข้ามานัดกันอ่าเป็นกลุ่ม แล้วก็ติดต่อพระอาจารย์ได้ช่องทางนั้น หรือแอดมินได้นะคะ เราก็จะตอบกลับไปกลับไปนะคะ ก็ขอขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆนะคะ ที่ให้เกียรติสัมภาษณ์ในวันุนี้
สาธ
อนุโมทนาสาธุด้วยเด้อ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย